อันดับแรกตั้งเบสก่อนค่ะทุกคน แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ การถือ ตั้งเบสก่อนค่ะทุกคน ตั้งเบสก่อนนะ กรีดออกมาอีกหนึ่งก่อนค่ะทุกคน เป็นการเบิกหน้าสักนิดนะคะ ถ้าว่าขี้ตรงนี้ลอกได้ก็ลอกค่ะทุกคน เลยค่ะ ลากลงมาเลยค่ะ ลากตามมือนะคะ ไม่ต้องคมมาก ถ้าว่าเราคมมากถึงแก่แน่นอนค่ะทุกคน ลากตามมือเลยค่ะ เนี่ย ขี้ก็จะบางพันนี้นะคะทุกคน น้ำยาก็จะไหลดีค่ะ หน้าก็จะสวยพันนี้เลย แนะนำให้ลากตามมือเลยค่ะ ส่วนความถนัดก็คือว่าใครถนัดจับพันพรือก็จับพันนั้นเลยนะ จับพันนั้นได้เลยค่ะทุกคน นี่นะคะ น้ำยาก็จะออกดีมากๆ เลยค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่ได้เบิกมานานแล้วนะคะทุกคน เนื่องจากว่ามันต้นเล็ก แต่ว่าเนี่ยลองเบิกตั้งไว้เลย เพราะว่าฝนลงดีๆ พอได้ตัดกันแล้วค่ะ ซึ่งว่าการถือเบส ถือพันนี้ก็ได้ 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 ได้ทุกหมด ได้ทุกอย่างเลยค่ะ อยู่แต่ว่าความถนัดนะคะ บางคอมเมนต์เขาว่าไสเห็นถือมีดตัดยางไม่เหมือนกัน หลางคนก็ตัดแบบไม่เหมือนกัน แต่ก็คือว่าเราถนัดแบบไหนทำแบบนั้นเลยค่ะทุกคน หมดถนัดทุกแบบว่าทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะจับพันนี้ก็ดี จับพันนี้ก็ดี หรือว่าจับพันนี้ก็ดี พันนี้ พันนี้ พันนี้ก็ดีเนาะ จับได้หมดเลยค่ะทุกคน